สวัสดีครับ madutarot เรามาทาย ดวงของชาวลัคนาราศีธนู ในเดือนมกราคมปีใหม่นี้นะครับ ว่าชาวลัคนาราศีธนูเป็นยังไงนะครับย้ำนะครับการทำนายเป็นการทำนายแบบกว้างๆอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับ ก็ถือว่ารับชมเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับ ใบที่1ครับได้ไพ่7ไม้นะครับใบที่1ได้ไพ่7ไม้ ใบที่2ครับได้ไพ่6ถ้วยนะครับมีทั้ง7ทั้ง6เลยนะฮะ ใบที่3ครับได้ The Magician นะครับ แล้วก็ใบที่4ครับได้ The Tower นะฮะไพ่ของชาว ลัคนาราศีธนูในเดือนนี้เนี่ยมีความหลากหลายมากแล้วก็มีพลังงานไพ่ major อยู่ถึง2ใบก็คือ The Magician กับ The Tower นะครับเรามาดูกันว่าแนวโน้มของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบที่1ครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมกราคมนี้เนี่ย ก็ได้ไพ่7ไม้นะครับไพ่7ไม้เนี่ยหมายถึงการที่เราเนี่ย พยายามที่จะยืนหยัด นะฮะต่อสู้ ในสิ่งที่เรายึดมั่นในสิ่งที่เราปฏิบัติในสิ่งที่เราอยู่ในกรอบในขอบเขตนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีแนวโน้มสูงว่าในเดือนมกราคมนี้เนี่ย มันจะมีสถานการณ์ที่ทำให้ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยต้องปกป้องต้องต่อสู้นะครับคำว่าต้องต่อสู้ในที่นี้เนี่ยอาจจะหมายถึงในเชิง ความคิดในเชิง หลักวิชานะครับ เช่น มีการถกเถียงกันเกี่ยวกับเรื่องของการเลื่อนขั้นเงินเดือนนะครับแล้วคุณก็ต้องมีการพูดนะครับต้องมีการเจรจาต้องมีการหาเหตุหาผลที่จะมาอธิบายมาชี้แจงมันขึ้นอยู่กับว่าบทบาทหน้าที่ของเราเป็นใครแต่ยอมรับว่ามันมีแนวโน้มสูงว่าจะมีคนเข้ามา เอาเหมือนอะไรอ่ะเหมือนโดนแหย่นะเหมือนโดนแหย่เหมือนโดนท้าทายนะครับมันก็เป็นได้ทั้งคนที่ท้าทายแบบ อยากจะหาเรื่องก็มีนะครับหรือว่าคนที่มาสอบถามด้วยความ ไม่รู้หรืออยากจะได้ข้อมูลนะยกตัวอย่างนะผมยกตัวอย่างง่ายๆว่าสมมุติคุณเป็น ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการประเมินหรือว่าเขาเรียกอะไรอ่ะหัวหน้างานอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบต้องคอยดูการทำงานนะฮะแล้วก็คอยดูว่าคนนี้ทำงานดีไม่ดีแล้วมีผลต่อการปรับเงินเดือนนะฮะก็จะมีคนมาถามแล้วว่าทำไมล่ะถึงได้เลื่อนเงินเดือนน้อยกว่าคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ มีการ อธิบายเพิ่มขึ้นนะครับแต่อย่างไรก็ดีเนี่ยไพ่7ไม้เนี่ย มันบ่งบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความรู้แล้วก็ พร้อมนะฮะพร้อมที่จะฟันฝ่ากับอุปสรรคที่เกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ถือว่า มีความมั่นใจในองค์ความรู้หรือมีความมั่นใจในเรื่องของทักษะนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะฮะหรือบางคน จะเป็นเรื่องของอะไรอะ ลองให้ทำงานชิ้นนี้ดูจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับเป็น challenge ของคุณที่จะเกิดขึ้นนะครับหัวหน้าให้งานมาคุณทำได้หรือเปล่าปรากฏว่าคุณก็พร้อมลุยนะฮะมองได้หลายมุมนะครับแต่เอาเป็นว่ามันจะเกิดความท้าทายกับชีวิตคุณกับการทำงานของคุณกับการเรียนของคุณแต่ใจสู้ครับใจสู้สู้ได้นะฮะแล้วคุณมีรากฐานที่ดีด้วยนะครับ ไพ่ใบที่2ครับ คุณได้ไพ่6ถ้วยนะฮะไพ่6ถ้วยในที่นี้เนี่ยมันเป็นการหยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมทายเผื่อไปเลยว่าเดือนมกราคมเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยอาจจะได้รับ มิตรภาพดีๆสัมพันธ์ดีๆนะครับโดยเฉพาะจากคนรู้จักคนคุ้นเคยนะฮะ อาจจะเป็น เพื่อนที่รู้จักกันเพื่อนที่ทำงานเก่าหรือเพื่อนในที่ทำงานเดียวกันหรือเพื่อนที่โรงเรียนเก่าก็ได้นะครับเขาจะมาช่วยเหลือและก็สนับสนุนตัวคุณนะครับเอาแบบ ง่ายๆเลยก็อาจจะมามอบของขวัญของที่ระลึกให้กับตัวคุณในเดือนนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของการทำงานเนี่ยก็จะเป็นเรื่องการให้ความช่วยเหลือหรือการสนับสนุนหรือการให้คำแนะนำหรืออย่างน้อยที่สุดนะครับ ถ้าหากคุณมีปัญหาอุปสรรคจากเหตุการณ์ใบที่1นะฮะเหตุการณ์เจอความท้าทายเจอคนมาแหย่มาลองของอะไรพวกนี้ คนคนนี้จะคอยให้คำปรึกษา อย่างน้อยที่สุดนะเอาจริงๆเลยถ้าเขาไม่เก่งไม่อะไรเขาก็จะทำหน้าที่ในการรับฟังให้คุณระบาย เรื่องราวที่ไม่สบายใจออกมานะครับ ถือว่าคุณจะมีที่พึ่งทางใจในเดือนมกราคมนะครับมีอะไรมาไม่สบายใจเนี่ยสามารถที่จะพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจได้แล้วก็เขาก็รับฟังด้วยนะครับถ้าโชคดีหน่อยก็ได้ Magician นะครับMagician คืออะไร คุณจะได้ที่ปรึกษาที่ดีจากการเป็นจากคนที่เรารู้จักคุ้นเคยกันนี่แหละนะฮะ มีปัญหาอะไรอยากจะแก้ไขปัญหาอะไร อยากจะทำอะไรให้งานมันเจริญก้าวหน้าขึ้นมันสำเร็จขึ้นเนี่ยลองหาที่ปรึกษาดูนะครับหรืออีกทางหนึ่งก็คือ ตัวเราเองเนี่ยต้องพยายามขวนขวาย หาความรู้เพิ่มเติมนะครับ The Magician เกิดขึ้นถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของการเรียนนะครับ เราสามารถที่จะเจอคน หรือว่าพูดคุยกับคนที่เรามีความรู้จักมีความคุ้นเคยกันนะฮะ ทำให้เรา ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้นะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการหา คำแนะนำหรือหาที่ปรึกษานะครับ ไพ่ The Tower เกิดขึ้นมาในใบที่4นะครับ The Tower ขึ้นมานะครับ จากสิ่งที่เกิดขึ้นบนหน้าไพ่ใน3ใบแรกนะครับอยากจะกล่าวสรุปว่าระมัดระวังนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับ ความขัดแย้งทางคำพูดนะฮะความขัดแย้งเกี่ยวกับการ เจรจาการพูดคุยการ อะไรอะทัศนคติไม่ตรงกันมีความแตกต่างกัน บางทีบางเรื่องที่เกิดการขัดแย้งเนี่ย ต้องชั่งใจดีๆนะครับอันนี้ เตือนกันไว้ก่อนนะครับบางเรื่องมันเป็น ความเชื่อเป็นเรื่องศรัทธาเป็นเรื่อง ทัศนคติส่วนตัวซึ่งบางทีแก้กันไม่ได้นะอันนี้ต้องยอมรับว่าบางทีแก้กันไม่ได้เลยนะครับ เอาเป็นว่าถ้ามันมีประเด็นหัวข้ออะไรที่มันขัดแย้งแล้วมันไม่ใช่เรื่องทาง หลักเหตุผล อย่าไปโต้เถียงนะฮะไม่ใช่เรื่องที่ว่าสมมุตินะ ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันนะฮะคือถ้า2 บวก 2มันเท่ากับ4ใช่ไหมฮะ อย่างเงี้ยเราโต้เถียงกันด้วยหลักเหตุผลได้แต่ถ้าเราไปโต้เถียงกันด้วย ความเชื่อด้วยแรงศรัทธาด้วยความรักความชอบอันนี้บอกเลยว่าอย่าไปโต้เถียงนะฮะเพราะมันจะทำให้คุณมีปัญหากับ คนที่สนทนาด้วยนะครับ มีแนวโน้มสูงครับที่จะเป็นเรื่องของความขัดแย้ง ทางด้าน ความแตกต่างทางความเชื่อและความคิด นะฮะ ยกตัวอย่างนะเอาเรื่องประเด็นที่ผมเจอกันบ่อยก็พวกความเชื่อทาง การเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะถ้าคุยกันแล้วเดี๋ยวคุยกันไม่จบนะครับมีแนวโน้มสูงที่จะขัดแย้งกันนะฮะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้ อะไรที่เป็นการโต้แย้งแล้วไม่ใช่หลักตรรกศาสตร์ไม่ใช่การพิสูจน์ความเป็นจริงที่พิสูจน์ได้ทางคณิตศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์ไม่ต้องโต้เถียงฮะคุณจะเสียเปล่าๆนะแล้วดีไม่ดีเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสียเพื่อนไปด้วยนะครับอันนี้เป็นคำเตือนที่อยากจะเตือนจากหน้าไพ่นะฮะ เรื่องของการเงินนะครับ ผมมองว่าคุณจะมีโชคลาภ จากสิ่งที่มันพัง นะเช่นอะไรอะ รถพังรถเสียลองไปดูว่าเสี่ยงทายเลขนิดนึงก็ได้นะครับมีเหมือนกันนะฮะ หรือจากอะไรที่มันพังเสื่อมชำรุดนะครับ มาดูหน่อยครับว่าคุณจะเกี่ยวข้องกับใครบ้างในเดือนนี้นะครับ จับด้วยไพ่3ใบครับ ใบที่1ครับ Saturn ครับเกี่ยวข้องกับคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะ Capricorn ครับคนที่เกิดลัคนาราศีมังกรหรือราศีมังกรก็ได้นะครับแล้วก็ Virgo นะครับคนที่เกิดราศีกันหรือลัคนาราศีกันก็ได้นะครับจะเป็นคนที่คุณจะได้มีการติดต่อพูดคุยหรือมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันในเดือนนี้ครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าชอบถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์พิมพ์ความคิดเห็นกันได้ครับสำหรับวันนี้madutarot สวัสดีครับ